สวัสดีครับ สวัสดี อันนี้ ปรับหน่อย เว็บนะครับ วันนี้ลองทดลองครับ Facebook Live ออกทางเพจ แล้วก็ออกทาง YouTube Channel ด้วยนะครับ ปกติไม่เคย Facebook Live ผ่านทางYouTube Channel เลยนะครับ ก็เลยลองดูเพราะว่าสังเกตหลายทีแล้วว่า นี่มาแล้ว สังเกตหลายทีแล้วว่า YouTube ชัดกว่า วันหลังถ้า YouTube ชัดมากๆนะครับ จะหนีไปอยู่ YouTube แล้ว ครับ สวัสดีครับผม โอ้ ชัดกว่าจริงๆด้วย YouTube ชัดกว่า Facebook จริงๆอะ เนี่ยครับ Quality เท่าไหร่ เนี่ยท่านผู้ชมดูเถอะครับ ผมจะชอบติดเหลืองหน่อยๆเนาะ นะครับ ไม่ได้เป็น อะไรอ้อลืมไปครับ ฝาก Subscribe YouTube ผมด้วยนะครับ ฝาก Subscribe YouTube ผมด้วยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ผมก็ทำไปเรื่อยๆของผมนะครับ นะครับ icyremy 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 rcyremy ครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ดีกว่า ทำด้วยความ อยากทำอย่างเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ อย่าไปคิดยอดวิว อย่าไปคิดอะไรมากนะครับ อยากทำอะไรก็ให้ทำจากใจเรา นะครับ มันอาจจะสับสนวุ่นวายดูแล้วไม่เป็นแบรนด์แต่ก็ ไม่เป็นไร นี่นะครับ YouTube icyremy นะครับ ตอนนี้ผมไลฟ์นะครับ ใช้ StreamYard แบบจ่ายเงิน แล้วก็ไลฟ์ผ่าน Facebook ด้วย ไลฟ์ผ่านYouTube ด้วยนะครับ วันนี้ก็วันเสาร์ มีความรู้สึกมาแชร์ให้ดูแล้วกัน ผมเนี่ยชอบมากเป็นคนที่มีความอคติอย่างเต็มที่เลยนะครับ คิดถึงญี่ปุ่นครับผม นี่คือภาพที่ญี่ปุ่นครับ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เป็นภาพที่ สวนสาธารณะเล็กๆนะครับ อยู่ตรง ขอบขอบของ กินซ่านะฮะ อะไรชิโอโดเมะมั้งนะครับฮิบิยะพาร์ค แล้วก็ชอบอะครับ มันเป็นสวนสาธารณะ ฟรีที่ไม่ต้องเสียเงิน แล้วก็อันนี้ปีที่แล้วนะครับ <laughs> นะอันนี้ไม่เคยเปิดให้ใครดูเพราะว่า เขินเหมือนกันนะฮะมันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรฮะ มันเป็นกล้องหน้าของ ซัมซุงอะครับเป็นแบบเซลฟี่เบลอๆนะครับ ก็เขินครับไม่เคยให้ใครดูว่ามีตีนกาแบบชัดมาก ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนอนดึกครับก็วันนี้ วันเสาร์ครับพรุ่งนี้ไม่มีอะไรครับก็เลยนอนดึกแล้วก็ผมก็สะสมนะฮะอันนี้เอามาให้ดูเฉยๆไม่ได้ขายของนะครับ อันนี้เป็น YouTube ของผมนะทำเองนะครับเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับเป็นความชอบส่วนตัวที่แบบ มันบอกไม่ได้ว่า ดีไม่ดีคุ้มไม่คุ้มนะฮะ แต่ว่าหลังๆเนี่ย พอสัก 2-3 ปีที่หลังเนี่ย ไปเที่ยวจะไม่ค่อยซื้ออะไรมากแต่จะซื้อมาเป็นแบบ ของที่ระลึกของความทรงจำนะครับอ่ะก็ดูนี่ครับซื้อมาแต่ยังไม่ได้ใส่เพราะว่ามีเรือนเดียว เนี่ยครับไม่ได้ขายนะครับไม่ได้ขาย เป็นนาฬิกาSwatch นะครับทำขึ้น ของ Swatch ก็เพื่อ ขายตอนช่วงโอลิมปิก 2020 นี่แหละ แต่ก็เลื่อนไปใช่ไหมครับตอนแรกญี่ปุ่นก็งึกงักตอนหลังก็ต้องยอมเลื่อนนะครับ เนี่ย พอผมไป ก็เลยจะซื้ออะไรดีไม่อยากซื้ออะไรหนักๆกลับมานะครับ เรือนนี้ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายด้วยเพราะว่า มูลค่าแค่นี้เองถ้าง่ายๆก็หาร3หาร 2.7 อะไรเงี้ยก็ประมาณสัก 2,000 นิดๆนะครับซึ่งมันเป็นเรือนเล็ก มันมีทั้งหมด คอลเลกชันให้ดูแล้วกันผมเคยทำ YouTube รีวิวไปแล้วนะครับคนไม่ค่อยดูหรอก เพราะว่ามันไม่ใช่นาฬิกาตลาดเนี่ย3เรือนอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับSwatch ที่เขาทำเพื่อขายตอนโอลิมปิก 2020 เนี่ย จะมี3เรือนอย่างนี้นะครับซึ่ง ผมก็ได้ซื้อSwatch ทั้ง3เรือนนี้มาเป็นของสะสมส่วนตัวไม่ได้ทำมาค้าขายนะครับ แล้วก็ มันน่ารักอ่ะ <laughs> ให้ดูเรือนแรกก่อนเรือนนี้นะครับเดี๋ยวดูคอมเมนต์หน่อยขอบคุณนะครับกล้องอาจารย์ชัดจังเป็นกล้องเว็บแคมครับแต่ว่าผมใส่ไฟอะครับกล้องเว็บแคมมันเซ็นเซอร์มันเล็กนิดเดียวครับ ผมใส่ไฟเข้าไปขอบคุณนะฮะอันนี้มิตรสหายที่น่ารักมากแม้เราจะ อายุห่างกันเยอะนะครับแต่ว่าก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับก็คือคุณออมสินนะครับเป็น นักสื่อสารมวลชนสำนักข่าวไทยรุ่นคลาสสิกนะฮะยุคคลาสสิกนะฮะ ก็คือเน้นขายข่าวขายข้อเท็จจริงนะครับไม่เน้นดราม่า เนี่ยเรือนมันเล็กครับเอามาให้ดูไม่ได้ขายนะครับให้ดูเฉยๆเรือนสักกระจิ๋วเดียวสัก34 มิลเนี่ยมั้งครับเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับเพราะว่า ผมชอบเก็บมาฮะซื้อมาเก็บนะฮะ มันก็เป็นเนี่ยพลาสติกฮะ สักพักเดี๋ยวมันก็เปื่อย เนี่ยฮะ ปึ๊บ ปึ๊บประมาณนี้นะฮะ ปึ๊บ เนี่ยเว็บแคมมันจะ เออหน่อยเวลา โฟกัสประมาณ ได้ไหมฮะ ได้ละได้ละใช่ไหมโตเกียว2020นะ ถ้า มืดๆแล้วมันจะอย่างเงี้ย ต้องอัดไฟครับอัดไฟนิดนึงวาบเข้าไป ไฟแรงๆมันก็จะไม่เอ๋อละนะครับ แต่ผมก็จะตาบอดเอา โอเค เรือนนิดเดียวเองเห็นไหมครับเนี่ยเรือนสักกระจิ๋ว ใช่ครับเรือนนี้ไม่แพงนะครับคุณไตนะครับแล้วก็มันก็เลื่อนไปแต่มันก็ยังขายอยู่นะครับ คือ ผมไม่ได้มาอวดรวยนะครับ บางคนเข้าไปซื้อกระเป๋ากัน เป็นหมื่นเป็นแสน นะครับผมต้องการซื้ออะไรที่มัน รำลึกถึงอะนะครับเพราะว่าผม คาดเดาว่าต่อไปเนี่ย ผมอาจจะแป๊บหนึ่งนะครับ ผมอาจจะความจำเสื่อม เร็วขึ้นนะครับปีนี้ก็46แล้วนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับคุณกุ๊ก วันนั้นไป ที่ทำการพรรคก้าวไกลด้วยนะครับไปพบกับ ทีมงานของสสเท้งคุณชมพู่นะครับขอบคุณมากนะอันนี้กินถ่านนะครับ กินถ่านแล้วก็สนับสนุนพรรคไปด้วยสนับสนุนเงินให้พรรคไปด้วยนะครับไม่เยอะหรอกไม่กี่พัน นะครับ ใช่แล้วนะครับ นี่เรือนที่หนึ่งนะครับ สีแบบออกน้ำตาลเลือดหมู เนี่ยคิดถึงครับอยากไป นะครับ ไปญี่ปุ่นแล้ว เชื่อไหมครับ นอนหลับทุกคืนนอนหลับสนิทเพราะว่าเดินเยอะมากเฉลี่ยแล้วเดินวันละไม่ต่ำกว่า5กิโล นะครับเดินเยอะจริงๆ เป็น ถ้าโตเกียวนะครับเป็นเมืองที่ ต้องเดินเดินแล้วจะมี ความสุขเดินแล้วก็ แข็งแรงเดินแล้วก็ได้เห็นนู่นเห็นนี่ foot traffic อะครับ เดินแล้วก็ได้ ร้านค้าเขาก็ได้ด้วยเขาก็ ขายของได้ก็ เดินแล้วเราก็หิวก็กินใช่ไหมครับนั่นแหละต้องเดินครับอ่ะ เอามาดูต่อ เรือนที่2ครับเดี๋ยวผมครบ3เรือนผมก็ไปแล้วครับ ไลฟ์นี้ตั้งใจไว้ไม่ให้เกิน20นาทีแน่นอนเพราะฉะนั้น ถ้าท่านเข้ามาแล้วดูทันก็ดูนะครับถ้าไม่ทันไม่เป็นไร อันนี้แพงหน่อยเพราะว่าเรือนใหญ่ 9,180 เยนนะครับก็ตก 3,000 นิดๆไม่ได้ขายนะครับไม่ได้ใส่ด้วย ซื้อมาแล้วก็วางอย่างเนี้ยก็ถูกด่าทุกวันเลยว่าซื้อมาทำไมไม่ใส่ แต่เป็นจิตจิตนิดๆคือซื้อมาแล้วก็เก็บไว้นะ อันนี้สี Navy Blue ครับ ไม่มีอะไรเลยไม่มีวันที่กินถ่านด้วย ครับ มันใส่แล้วมันเสียดายอ่ะ เนี่ยนะครับพลาสติกอยู่เลย แล้วก็กินถ่าน แล้วก็มีป้ายตรงนี้ เนี่ยครับ เรือนนี้ชอบ เพราะว่าชอบสีน้ำเงิน โอ้โหเนี่ยดัง ได้ยินไหมฮะดังแตกแตกแตกเลย แตกแตกเลยนะฮะเนี่ย สวัสดีครับท่านสสครับสวัสดีท่านสสนะครับท่านคุณสวัสดีคุณพีรชาตินะครับ สวัสดีท่านสสสุกโนมัทาสสเขต2พรรคประชาชาติ จังหวัดยะลาเห็นไหมครับ พรรคประชาชาติจังหวัดยะลานะครับแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง โอเค อันนี้เรือนที่2อันนี้ 9,180 เยน ขึ้นข้อพอดีครับ พวกนี้ไม่รู้ ถ้าเป็นสสเนี่ยต้องแจงทรัพย์สินหมดเลยมั้งครับเนี่ย ผมละโดนแน่เลยเพราะว่าซื้อมาเยอะ จนจำไม่ได้นะฮะพูดอย่างใจจริงเลย แล้วก็ ท่านลองเข้าไปดู YouTube นะฮะ ผมเนี่ยตาม YouTube นะครับขอบคุณนะครับคุณออมคุณออมรบกวนนิดนึงครับเพื่อนๆ10ท่านที่ดูอยู่ผมรบกวนนิดเดียว ผมคิดว่า YouTube อ่ะชัดกว่า นะฮะลองดูนะครับ Facebook กับ YouTube นะเนี่ย กินถ่านเสียงแต๊ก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 ดังมากเลย นะครับผมคิดว่าความเนียนความละเอียดของ สัญญาณของ YouTube ชัดกว่าแล้วก็ดีเลย์น้อยกว่า แล้วผมมีความลังเลว่าหลังๆเนี่ยอย่างเดี๋ยวนี้ก็ไปดูของ ช่องซูกาโนมัทาทุกวันนะฮะเพราะ subscribe ไว้นะครับ ดูเพราะเราอยากรู้ว่าคน3จังหวัดเขาคิดอย่างไร นะครับเขาก็เป็นคนเหมือนเรา ก็เฮ้ยมันชัดกว่าผมว่าผมจะย้ายไป YouTube แล้ว แต่ YouTube ก็ค่อนข้างจะ hardcore กันเหมือนกันนะครับ อันนี้เรือนที่2นะครับ เนี่ยอยากไปครับอ่ะนะครับ YouTube นะครับ ขอบคุณครับอาจารย์ขอบพระคุณครับเราก็ผมเป็นคนอย่างนี้นะครับ ผมเป็นคนอย่างนี้ทำไมถามว่า ทำไมดูไลฟ์ทำไมอะไรเงี้ยคือเวลาเพื่อนเรา ทำ Facebook ทำ YouTube เนี่ยเราเข้าไปดูเขานะครับดูเขาไว้สัก2นาที3นาทีแล้วเราก็ไปทำอะไรของเราแต่ว่าเราดูให้กำลังใจเขาคือใจเขาใจเรา เวลาท่านสสซูกาโนมัทาสสเขต2ใช่ไหมครับสสเขต2สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่29เขต2จังหวัดยะลาพรรคประชาชาตินะ ใช้ได้นะผม <laughs> นะครับ ผมค่อนข้างจะ มีอคติ นะครับให้ เกียรติสสทุกท่าน นะครับเพราะคุณคือ ผู้แทนของราษฎร คุณคืออำนาจที่แท้จริงที่ตรงนะครับ ใช่นะครับที่ตรงที่ประชาชนเลือกโดยตรง นะครับใช่ครับ Facebook คนยังเข้าถึงมากกว่าใช่ครับถูกต้องครับคุณออมสินครับแต่ YouTube มันชัดกว่า Facebook มันจะเนียนๆแล้วมันช้าแต่คนไทยอ่ะใช้ Facebook เยอะอันนี้ชอบที่สุดอันนี้เรือสุดท้ายครับเดี๋ยว ฝุ่นเข้า ขอโทษครับฝุ่นเข้า ตามหัวข้อเลยนะครับวันนี้เรา ใช่ครับทางช่อง YouTube คนคอมเมนต์น้อยเหมือนคุยอยู่คนเดียวใช่ครับคนไทยติด Facebook ครับอันนี้จริงครับแต่ว่า ลูกสาวผมบอกว่าวัยรุ่นเขาดู IG Live ครับใช่ครับ ชุดที่25ขอโทษครับชุดที่25ขอโทษครับ นะครับไปติดตามช่องท่านสสซูกาโนมัทานะครับชุดที่25ผมก็เปลี่ยนเข้าไปให้เสร็จเลยนะครับ ผมติดตามกันมาตลอดเวลาเขาไลฟ์ผมก็ดูนะครับหลังๆเนี่ยผมใช้ตัวนี้นะครับท่านสสนะครับ มันง่ายครับง่ายแต่ว่าภาพมันไม่ชัดเท่า OBS หรอกครับขอโทษครับผมใช้นี้ครับ จริงๆมันทำให้ใหญ่กว่านี้ได้นะครับ แต่ว่า ผมไม่ได้ทำเนี่ยนะครับพอจ่ายเงินแล้วก็ มันก็เอาออกได้อ่ะขึ้นให้เลยแล้วกันนะครับ เอานี้ออกอันนี้ออก มันปรับได้ทันที เนี่ยครับ Live นะครับ Live with StreamYard เดี๋ยวนี้มันมีอีกยี่ห้อหนึ่งละเห็นทางพี่หาวเขาบอกมา ขอโทษครับอันสุดท้ายอ่ะไม่เกิน20นาทีครับตอนนี้15นาทีแล้ว เรือนนี้ 8,100 เยนถ้าเรือนเล็กจะ 8,100 เยนถ้าเรือนโตขึ้นมาหน่อยจะ 9,100 เยนนะครับก็ตามขนาดแต่นี้ผมชอบที่สุด เพราะว่า มันคือไอ้ตัวนี้จริงๆก็ใส่ไม่ได้อยู่ดี กินถ่านเช่นกัน มันคือไอ้ตัวเนี้ยสัญลักษณ์ของเขาอะไรมาตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ นะครับ เขาจะมีตัวน้ำเงินกับตัวชมพู มันก็ขายของเก่งกันจริงๆเลยประเทศเนี้ยนะ ซึ่งก็ไม่ว่าอะไรเขานะฮะ เพลนๆเลยฮะแต่ว่า ตัวเรือนเขาจะใสหน่อยกินถ่านครับไม่มีอะไรเลยครับกินถ่านมีชั่วโมงมีวินาทีมีนาทีเท่านั้นเอง แล้วก็มีคำว่า Swatch Swiss นะครับ เนี่ยแค่นี้เอง มันออกเหลืองๆหน่อยอ่ะโทษนะฮะ มันติดเหลืองไปหน่อยประมาณนี้ มีคนว่าว่าผมอะชอบติดเหลืองใช่ครับ นะครับประมาณเนี้ย นะฮะ สายก็เป็น สายเรซิน นะครับก็เสียดายอ่ะ แต่ผมไม่ไปนะครับเพราะมันแพงเหลือเกินตอน โอลิมปิกเนี่ยแล้วคนเยอะมากผมไม่ไปผม เบื่อคนเยอะ นะฮะ นี่เป็นเรือนสุดท้ายนะครับผม เนี่ยฮะอยากไปแบบนี้ครับเนี่ย ดูดิฮะ คุยครับคุยกันเมืองครับแต่ว่าอันนี้ตั้งหัวข้อไว้ครับคุณพีรชาติครับขอโทษตั้งหัวข้อไว้หัวข้อนี้ครับ หัวข้อญี่ปุ่นครับ อันนี้เป็นภาพที่ สวนสาธารณะครับเล็กๆนะครับชื่อฮิบิยะ อยู่แถวมิดทาวน์นะครับ ที่กรุงโตเกียวนะครับ ผมชอบไปที่โตเกียวแต่ว่า โอซาก้าอาหารอร่อยกว่า คนตลกกว่า แต่โตเกียว ไม่รู้สิผมชอบมากกว่า นะครับ เหลืองแสงอุ่นสบายตาใช่ครับอ่ะ ดูอีกสักภาพหนึ่งนะครับ ภาพนี้ แหมจริงๆภาพนี้ไม่เคยโชว์ใครเลยนะ ให้ดูครับ ดูแป๊บเดียวจะไปแล้วนะ ครับ เนี่ยครับ นี่กับลูกชายเห็นไหมครับ เอาป้ายออกก่อน ป้ายออก ป้ายนี้ออก นี่กับลูกชายครับตอนนี้เขาก็11ขวบแล้ว ก็โตฉลาดเก่งมากนะขึ้น รถไฟ ซับเวย์ของญี่ปุ่นเนี่ยเก่งมากอันนี้ที่ สถานีอากิฮาบาระนะครับซึ่งเป็น Electric Town นะครับก็จะมีนู่นมีนี่เขาชอบที่นี่เพราะว่ามันมีตึกโยดาบาชิให้ ซื้อของเล่นอะไรต่างๆแล้วเขาก็ชอบไป เล่นไอ้หยอดเหรียญนะครับหยอดนู่นหยอดนี่เพราะว่าหลังๆที่ประเทศไทยเราไปตีความว่าเป็นการพนันใช่ไหมครับเขาก็ไม่ให้เล่นละหรือว่าให้เล่นก็แบบว่าต้องหยอดเท่าจำนวน ราคานะครับซึ่ง ก็ไม่สนุกก็เลยพาเขาไปเล่นที่ สถานีนี้เป็นสถานีเขาเรียกสถานี JR ครับ JR มันอยู่บนดินนะครับ มันไม่ได้ลงใต้ดินก็เป็นอากิฮาบาระ station นะครับ ก็นั่งไปมันถ้านั่ง JR ไอ้เส้นเนี้ยเส้นอะไรนะ ยามาโนเตะไลน์นะครับ มันก็จะวนอยู่ประมาณ 38-40 นาที ก็วนได้หมดเลย ซึ่ง ภาพเนี้ย มันไม่มีแล้วครับ มันไม่มีแล้ว แล้วก็ ลูกชายก็โตขึ้นทุกวันทุกวันนี่ปกติผมไม่ค่อยเซลฟี่นะครับ แต่ว่า อันนี้อยากเซลฟี่เก็บไว้ไปกับลูกชายสองคนพาเขาไปเล่นไอ้เขาเรียกว่าอะไรครับ เล่น อะไร เล่นตู้เกมเขาอะครับ หยอด100 เยนแล้วก็หมุนหมุนอะไรเงี้ยเขาก็สนุกของเขานะ เล่นก็ ไม่เท่าไหร่ครับพันกว่า2,000 เยนเขาก็เบื่อแล้วแค่นั้นนะฮะเขาก็มีความสุขแค่นั้น แล้วก็ภาพสุดท้ายที่อยากจะแชร์นะครับ โอ้ยเกินเวลาเลยเห็นไหม ภาพสุดท้ายที่อยากจะแชร์ก็คือ ภาพนี้ ภาพก็ให้นะครับ เป็นภาพสุดท้าย อันนี้ก็เป็นภาพที่ผมก็เซลฟี่เก็บไว้เหมือนกัน อันนี้ถ่ายเมื่อปีที่แล้วช่วงพฤศจิกา ตรง สวนสาธารณะฮิบิยะนะครับ ติดกับมิตรทาวน์ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นโรงแรมที่เก่าแก่ชื่อโรงแรม Imperial นะครับ มันขยายได้ไหม ถ้ามันขยายได้จะขยายนะครับ เนี่ย ขยายไปเลยนะฮะ Imperial นะครับ อันนี้ก็ใช้กล้องหน้าถ่ายหลังๆไม่เอากล้องมาเลยครับ ใช้มือถือ Samsung Galaxy ใช้ Samsung ถ่ายก็พอดูได้นะครับ เพราะว่าเรา อยากจะ ให้มัน เบาที่สุด นะเพราะหลังผมไม่ค่อยดีแล้ว หลังๆนี่ ตัวกระดูกมัน เริ่ม รับน้ำหนักไม่ค่อยไหวครับ นะ ขอบคุณนะครับ คุณพินิจบอกเยี่ยมค่ะ ชัดมากก็หมดแล้วครับ อันนี้ก็พยายาม ยึดหัวข้อไว้นะครับ ว่าเป็นญี่ปุ่น Japan เดี๋ยวผมขอ ฟังเสียงหน่อยที่ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่จริงนะครับYouTube เนี่ยคนน้อยคนเข้าไป reach น้อย นะครับ คนไทยไม่ค่อยดู YouTube Live แต่ YouTube ชัดกว่านะ แนะนำลองเข้าไปจริงๆนะครับ YouTube ชัดกว่า ขอฟังเสียงตัวเองนะ เนี่ยภาพก็ชัดกว่า นะครับอ่ะทดสอบนะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 1 2 3 4 นะครับYouTube ของผมช่องนี้นะครับ YouTube icyremy นะครับ เป็นชื่อของหมาของผมเองนะครับ โอ้ ฝุ่นฝุ่น ฝุ่น เป็นไงครับ ใช้ได้นะ ก็พยายามจะทำให้มันเป็นหัวข้อแล้วก็ คิดว่าไม่มีอะไรก็ไลฟ์ไปนะครับถ้าคิดถึงก็เอามาแบ่งให้เพื่อนๆดูนะครับ เสียงมันชัดเลยนะ พอ แพ้อากาศทีนะ เสียงจมูกชัดเลย <laughs> ชัดจริงๆ ไมโครโฟนตัวนี้ชัดมากฮะ โอเค ผมชอบติดเหลืองมากกว่า มันดูอุ่นๆเนาะ แล้วก็มันต้องพูด จริงมันต้องอีกนิดนึงนะฮะเนี่ย ต้อง ทนนะ อ่ะ เนี่ย พูดประมาณนี้นะครับ มันจะเข้ากับ ปากพอดีเลย นะครับ เนี่ย อ่ะ ภาพจะชัดสวยกว่า Facebook Live ใช่ครับ คุณต๋องใช่ครับ มันสวยกว่าจริงๆนะ แต่ว่าอยากจะย้ายไป YouTube แล้วแต่ว่า คนไม่ค่อยไปตาม นะครับ เนี่ย โฟกัสมันจะไวมากเลย ปึ๊บ ฮะ นะฮะ โอเค คิดถึงญี่ปุ่นครับ อยากไป คงอีกนานมากครับ กว่าจะได้ไป ไปก็โดนกักตัวครับ ก็ หาอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้า สนใจนะครับ แล้วก็หัวข้อ ญี่ปุ่น japan นะครับ แล้วก็ YouTube Channel ของผมก็คือ icyremy นะครับ ผมก็ทำนะครับ แสงดาวบอกน้องแม็กอดไปญี่ปุ่นอีกนาน ปิดเข้าออกเมืองไปถึง 30 มิยอ 63 โอ้ แล้วไปก็โดนกักอยู่ดีครับ 14 วันใช่ไหมครับ ถ้าไปญี่ปุ่นก็ไปถึงนั่นเขาก็ ตอนนี้ก็ไม่มีวีซ่าฟรีวีซ่าแล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องขอวีซ่าไปนะครับ พอไปถึงก็ ก็โดนกักตัวอีก 14 วันต้องจ่ายเงินเองด้วย พอกลับมาเมืองไทยก็โดนกักตัวอีก 14 วัน โอ้โห โอ้ นะครับ ต้องรอครับ ต้องรอนะฮะ เนี่ย คิดถึงอ่ะ พูดอย่างมีอคติเลยครับ ผมเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ ชอบ คิดถึง แล้วก็มีอคตินะ ทั้งๆที่ เขาก็บุกเมืองไทยเหมือนกันนะ ช่วงสงครามโลกอะ แต่ก็ยอมรับว่า มีอคติให้ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เขาก็มีปัญหาของเขาเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ไม่มีปัญหานะ ในแง่ของ ความเท่าเทียมทางเพศนะครับ บางอย่างเขาไม่พูดแต่ว่า มันมีอยู่นะครับ ทุกสังคมมีปัญหาทั้งนั้นแหละ เพียงแต่ของเรามันก็อาจจะ ล้าหลังเขามากกว่านะฮะเคยไป โตเกียว Station ของเขานะครับ เขาบอกว่าโตเกียว Station เนี่ย ทำสมัย รัชกาลที่ 5 ท่านสร้างหัวลำโพงเลย ปรากฏตอนนี้ญี่ปุ่นไปนู่นแล้วครับ ของไทย กี่ปีแล้วเนี่ย ที่บอกจะสร้างรถไฟความเร็วสูง น่าจะยังไม่ได้สร้างหรือสร้างไปแถวหางดงอะไรนะฮะ อ่ะ ก็ เอาแค่นี้ดีกว่านะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณทุก ท่านนะครับ ที่มาติดตามรับชมลองไปดูนะครับ ผมแค่ เป็นครั้งแรกนะครับ เป็นครั้งแรกที่ลอง ไลฟ์นะครับ Facebook Live จาก Facebook Page เอกชัยชัยนุวัฒน์ แล้วก็จาก YouTube นะครับ icyremy นะครับ ซึ่งถ้ามันมีคนที่ดูใน YouTube เนี่ย มันก็จะขึ้นคอมเมนต์มา แล้วก็ขึ้นเป็นสัญลักษณ์ YouTube ว่าคอมเมนต์มาจาก YouTube นะครับ ซึ่ง StreamYard ที่ผมใช้อยู่จ่ายอยู่เดือนละ 25 เหรียญเท่าทุกๆคน สามารถนะครับ 25 เหรียญเนี่ย สามารถเลือกได้แค่ 2 ช่องทางเท่านั้น ถ้าจะเอามากกว่า 2 ช่องทางต้องจ่าย เพิ่มเป็นเดือนละ 49 เหรียญ ผมก็เลยไม่เอานะครับ ไม่เอาดีกว่า เพราะว่า ไม่เอาดีกว่า เพราะมันก็มีอะไรอย่างอื่นให้ลองดูนะครับ แต่อันเนี้ยมันใช้ง่ายใช้ติดจนรู้แล้วล่ะว่าจะใช้อย่างไรนะครับ สำคัญคือต้องมีเน็ตแรงแล้วก็ต้องตั้งเสียงตั้งอะไรให้มันดีหน่อยนะครับ คู่โต้ตอบก็เหมือนกัน ต้องให้เขาเนี่ยใช้ไฟดีๆอย่างเงี้ยนะครับ ใช้ไฟเงี้ยไฟดีๆอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ แต่เนี้ยติดเหลืองจริงๆนะครับ ยอมรับว่าติดเหลือง ถ้าไม่เหลือง อย่างเงี้ยขาวเลยไหมฮะ แต่ผมเป็นคนชอบเหลืองนะครับ เหลืองนิดๆเหลืองนิดๆนะครับ โอเค นี่ก็อยู่ในชุดนอนแล้วครับ ทักทายกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ